อ๋อ มองไม่เห็น
อันนี้เราจ้างเด็กมาขับรถกอล์ฟครับ ตอนนี้เราอยู่สันดานเลยนะครับ
ฉันเชื่อ
ฮะสันอะไรนะ
ไม่ต้องเหยียบมากหรอกค่อย
สันเขื่อนอ๋อ
เฮ้ยน้ำไม่เยอะนี่หว่า
นี่ น้ำเยอะ ไม่เยอะไม่เยอะตกลงไปก็
ตาย
ไม่รอดกันนะ
ไม่ต้องงมรออื่น
รออย่างเดียว
นี่คือน้องสไปซ์มาด้วยครับคนนี้โอ้โหเป็นไงลูกสันดานเป็นไงไอ้สันเขื่อนเป็นไงลูก
เอาชี้กันเว้ย
นี่
โอ้ชี้แล้วชี้แล้วโอ้ยชี้แล้วชม
ชี้ ชมบรรยากาศวิวรอบๆกันหน่อย
วิวชมวิว
ร้อนป่ะไป
โอ้
เอามาป่ะ
ร้อนนิด ร้อนนิดเดียวไม่ร้อนหรอก
รอรับเนี่ย
มันมีลม
ไงสไปซ์
บ๊ายบายเพิ่งตื่นค่ะ
เพิ่งตื่นเป็นไงคะ โอ้โห
ไปเพิ่งตื่นบ๊ายบายค่ะ
ชมวิวหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยโอ้โห
ชมวิวไหน
สวยงามไหนจะเอาเขาลูกไหนลูกเดี๋ยวตาซื้อให้
ชมวิวที่
เอาเขาลูกไหนลูกนะ ลูกนู้นไม่ไกลดีลูก เดี๋ยวบอกตาศักดิ์จะซื้อเขาลูกไหนให้
เอาดิ
<laughs> ดูสิ
ดูเลยลูก
นี่พี่ออมกำลังสำรวจพื้นที่อยู่
เอาที่เราถูกใจอ่ะ
ดู เขาลูกไหนสวยก็ลูกนั้นแหละ
เราชอบลูกไหนก็บอก
นี่ครับตอนนี้พนักงานขับรถของเราครับสาธิตการขับรถให้ดูนะครับนี่เป็นไงครับอ๋อ เฮ้ย <laughs> แจ๋ว
พอแล้วลูกรถมาถอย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 
ถอยอีก ไม่ล่วงเขื่อนคือไม่เลิกอ่ะพูดง่ายๆ
ถอยพอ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 เบรกค่ะพอค่ะขึ้น
นั่นน่ะดูการใส่เกียร์ไง
พอรถมาข้างหน้ามาแล้ว
นั่นน่ะ
เขาเลี้ยวเข้าหรือเปล่า
ระวังรถพี่ก็จะเลี้ยว
พอลูกพอ
มันมีหมาย
ครับเรามาชมบรรยากาศด้านล่างกันบ้างครับอันนี้ด้านล่างของเขื่อนนะครับละอองน้ำเต็มไปหมดเลยตอนนี้ด้านล่างมีแต่ละอองน้ำไม่รู้ว่าในวิดีโอจะเห็นไหมครับอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ครับตอนนี้พรรคพวกของเราก็เพี้ยนไปหนึ่งคนแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวไปดูกันนะ
และแถบลม กำลังเข้ามาหาพวกเราด้วยละอองน้ำ
เนี่ยฮะเห็นไหมครับไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา
ชาวโยธยา
ก็คลิปชมเขื่อนยามเย็นๆของเราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากไว้ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเราเนี่ยครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ